สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการเจาะลึกเรื่องราวสุดเข้มข้นนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงโลกที่เอ่อเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หก เดือนแล้วนะคะที่หอคอยทมิฬปรากฏขึ้นมาเงียบๆทั่วโลก จู่ๆวันหนึ่งเนี่ยก็มีเสียงประกาศก้องเลยว่า โลกออนไลน์แล้ว
ใช่ครับ และความโกลาหลละลอกใหม่ก็เริ่มขึ้นทันทีเลย ซึ่งเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือส่วนหนึ่งจากนิยาย หอคอยทมิฬกลืนโลก เราจะตามติดชีวิตของถังโม่บรรณารักษ์หนุ่มธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่เอ่อชีวิตเขาถูกเหวี่ยงเข้าไปในเกมเอาชีวิตรอดแบบไม่ทันตั้งตัวเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราลองไปติดตามการเดินทางของถังโม่ หลังจากเสียงประกาศนั้นกันเลยดีกว่านะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าจะให้เล่าย้อนไปนิดหนึ่ง ก่อนที่โลกจะออนไลน์เนี่ย ถังโม่เขาเพิ่งรอดมาจากเอ่อที่เรียกว่าเกมเผชิญหน้าในห้องสมุด เขาชนะนักต้มตุ๋นคนหนึ่ง ได้รางวัลเป็นไม้ขีดไฟยักษ์ชื่อแปลกๆหน่อยนะคะคำดูแคลนของโมเสก
อือหือ แต่ว่าคนที่แพ้คือนักต้มตุ๋นคนนั้น กลับไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าจะเจออะไร หรือบทลงโทษคืออะไรกันแน่
ใช่ค่ะ แล้วที่แปลกกว่านั้นคือ อาการของถังโม่เอง หลังจบเกมอยู่ๆเขาก็เอ่อใจสั่นรุนแรงมาก
ครับ หัวใจเต้นเร็วแบบผิดปกติเลย ตั้ง ห้าร้อยสามสิบสอง ครั้งต่อนาที ตัวแดงก่ำคือเกือบจะหมดสติไปเลย แต่ก็ยังโชคดีนะ ที่นักต้มตุ๋นคนนั้นน่ะ ถึงแม้จะเป็นคู่แข่งกันมาก่อน ก็ยังช่วยพยุงเขาไว้
อืม แต่แล้วเรื่องที่น่ากลัวจริง ๆ ก็เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ ประตูห้องสมุดเปิดออก เสี่ยวเจ้าเพื่อนร่วมงานของถังโม่ก็เดินเข้ามาพอดี แต่พอก้าวพ้นธรณีประตูเท่านั้นแหละ ข้อเท้าเธอเริ่มโปร่งแสงแล้วก็หายไป แล้วมันก็ลามขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะ
โอ้โห
เสียงร้องขอความช่วยเหลือของเธอก็แบบขาดห่วงไป ก่อนที่ร่างจะสลายไปหมดเลย
นั่นแหละครับ คือบทลงโทษ ถังโม่เข้าใจทันทีเลย เขาหันไปมองนักต้มตุ๋นซึ่งร่างของเขาก็กำลังจางหายไปเหมือนกัน แต่ก่อนจะหายไปหมดเนี่ย นักต้มตุ๋นฝากคำพูดสุดท้ายไว้ ขอให้ถังโม่ช่วยไปตามหาลูกสาวเขา ชื่อเฉินซานซานที่เซี่ยงไฮ้
โห สถานการณ์ตึงเครียดมาก แล้วทันใดนั้นเองก็มีเสียงเพลงกล่อมเด็กดังมาจากหอคอยทมิฬ
ใช่ครับ แล้วก็ตามด้วยเสียงประกาศกติกาเหล็ก สาม ข้อที่ผู้เล่นทุกคนต้องจำให้ดี
แล้วก็แจ้งด้วยว่ามีผู้เล่นถึง สี่ร้อยเก้าสิบแปด ล้านคนแล้วนะ ที่ถูกดึงเข้ามาในเกมนี้ ณ วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันสิบเจ็ด
หลังจากเหตุการณ์นั้น ถังโม่ก็เปลี่ยนไปเยอะเลยครับ ร่างกายเขาก็แข็งแรงขึ้นมาก ผิวหนังก็เหมือนจะทนทานขึ้น และที่สำคัญคือจิตใจนิ่งขึ้นอย่างน่าประหลาด คือไม่ตื่นตกใจง่ายๆ แม้จะอยู่ในสถานการณ์อันตราย อย่างตอนที่เขาป้องกันตัวจากคนที่มาปล้น แล้วแบบพลั้งมือฆ่าไป
ค่ะ เขาก็เลยตัดสินใจเดินทางไปเซี่ยงไฮ้ตามคำขอสุดท้ายของนักต้มตุ๋นคนนั้น ระหว่างทางก็ไปเจอผู้รอดชีวิตอีกคนชื่อหลี่เหวิน หนุ่มคนนี้รอดจากรถชนมาได้แบบปาฏิหาริย์มากๆ แล้วถังโม่ก็ได้รู้จักกับความสามารถแรกของตัวเองด้วย
อ๋อ ใช่ ความสามารถที่เป็นหนังสือพูดได้ ชื่อกินแล้วชิ่งสินะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ที่มันสามารถเก็บความสามารถคนอื่นได้ แต่แบบนิสัยกวนประสาทชอบเยาะเย้ยถังโม่อยู่เรื่อย ๆ เลย
<laughs> ครับ แต่การเดินทางก็ไม่ได้ราบรื่นนัก เพราะจู่ๆเสียงเพลงเดิมจากหอคอยก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้หอคอยประกาศว่ามีผู้ลักลอบชื่อฟู่เหวินโด บุกหอคอยชั้นแรกสำเร็จแล้ว
อ้าว แล้วไงต่อคะ
ก็เลยกลายเป็นว่าผู้เล่นทุกคนในจีนเนี่ยต้องเริ่มจู่โจมหอคอยทันที พอประกาศจบถังโม่ก็วูบไปเลย ถูกดึงเข้าเกมอีกรอบ
ตื่นมาอีกทีก็พบว่าตัวเองอยู่ในถ้ำใต้ดิน กับคนอื่นๆ อีกหลายคนเลยค่ะ มีหลี่เหวินอยู่ด้วยนะ แล้วภารกิจคราวนี้คือ ต้องหาตัวผู้ลักลอบตัวจริงที่แฝงอยู่ในกลุ่มให้เจอ ท่ามกลางเอ่ออันตรายจากตัวตุ่นยักษ์กินคนข้างนอก
ครับ ถังโม่ก็ใช้ไหวพริบการสังเกต จนในที่สุดก็ชี้ตัวได้ว่าเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอก็ยอมรับทั้งน้ำตานะครับว่า เธอฆ่าลูกตัวเองไป แล้วก็ใช้ความสามารถพิเศษของเธอคือ คัดลอกสิ่งของ สร้างไม้ขีดปลอมขึ้นมาทำร้ายคนอื่น
โหดร้ายจัง แต่สุดท้ายก็
ใช่ครับ สุดท้ายเธอก็ถูกตัวตุ่นยักษ์นั่นแหละครับฆ่าตายอย่างน่าสยดสยองเลย
แล้วถังโม่ก็ได้รางวัลจากเกมนี้เป็นไข่ฟองหนึ่ง เรียกว่าไข่ไก่งวงยักษ์
อือฮึ
แต่แล้วเกมก็ตัดจบแบบดื้อๆเลย หอคอยประกาศซ้ำว่าฟู่เหวินโดเคลียร์ชั้นแรกสำเร็จแล้ว ทุกคนก็เลยถูกส่งกลับโลกจริงทันที
ครับ ยกเว้นถังโม่ที่เหมือนจะค้างอยู่ในเกมแป๊บหนึ่งก่อนจะกลับมา
พอกลับมาถึงรถก็ เอ้า ลีเหวินหายไปแล้ว
ใช่ครับ แต่ถังโม่ก็ได้ไฟฉายอันหนึงมานะ ที่ได้จากหลี่ปินหนึ่งในคนที่อยู่ในถ้ำด้วยกัน ซึ่งไอ้ไฟฉายนี่แหละทำให้หนังสือกินแล้วชิ่งได้ความสามารถใหม่มา
ความสามารถอะไรคะ
วาดวงกลมสับแช่งครับ
โอ้โห ชื่อแต่ละอย่าง แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจสุดๆ เลยก็น่าจะเป็นไอ้ไข่ไก่งวงยักษ์นี่แหละค่ะ
ครับ
มันเป็นยังไงเหรอคะ
คือมันแข็งมาก แข็งโป๊กเลย ถังโม่ลองเอาไปทุบพวงมาลัยรถดู พวงมาลัยแตกเลย
โห แรงเยอะจริง
แล้วพอมันโดนแสงแดดนะครับ ก็มีตัวหนังสือประหลาดประหลาดๆขึ้นมา เป็นข้อมูลไอเทม แต่เหมือนข้อมูลมันเสียหายอ่านไม่ออกเลย เป็นสัญลักษณ์แปลกๆ พี เอส เค Assemble
อ้าว
แต่ก็มีระบุว่าเป็นของถังโม่ แล้วก็คุณภาพระดับหายากด้วยนะ
น่าสนใจ แต่ที่พีคกว่านั้นชวนขนลุกเลย คือตอนที่ถังโม่ลองเคาะไข่เล่น ๆ ดูเนี่ย
ครับ กับมีเสียงผู้ชายกระซิบเบาๆ ออกมาจากข้างในไข่ว่า โมโม
หา จริงเหรอคะ
จริงครับ ถังโม่ก็ตกใจ ลองขานรับไป เสียงนั้นก็ถามกลับมาด้วยน้ำเสียงเย็นชาเลยว่า คุณเป็นใคร
อือหือ จบแบบนี้เลยเหรอคะ การจู่โจมหอคอยชั้นแรกนี่เร็วมาก แล้วก็ทิ้งปริศนาไว้เต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ ถังโม่กลับสู่โลกจริง พร้อมกับความสามารถใหม่ แล้วก็ไขปริศนาใบนี้
คำถามสำคัญเลยก็คือ ไข่ใบนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมข้อมูลมันถึงเสียหาย
นั่นสิครับ แล้วเสียงข้างในนั่นล่ะ เป็นใคร มันจะเกี่ยวข้องอะไรกับชื่อโมโม่หรือเปล่า เพราะดันไปตรงกับชื่อไอเทมที่ฟู่เหวินดอ คนที่เคลียร์หอคอยชั้นแรกได้ไปเหมือนกัน แต่ของเขาได้ไปในสภาพสมบูรณ์นะ
โห จริงด้วยค่ะ ปริศนาซับซ้อนขึ้นไปอีก นี่แสดงว่าเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการผจญภัยที่ทั้งลึกลับ แล้วก็อันตรายยิ่งกว่าเดิม ในโลกที่ถูกหอคอยทมิฬกลืนกินเข้าไปแล้วสินะคะ
ถูกต้องครับ ซึ่งความลับต่างๆ ก็ยังรอให้เราไปสำรวจกันต่อในการเจาะลึกครั้งหน้านะครับ
แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว ไว้มาติดตามเรื่องราวของถังโม่และหอคอยทมิฬกันต่อในคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ